สิบพฤศจิกางานสี่วัดหนึ่งวังนะ
งานสี่วัดหนึ่งวังที่วัดราชบูรณะนะ เป็นวันที่สองของการจัดงาน วิววัดราชบูรณะที่กินน่ะจะเป็นวิวแบบนี้เลย สวยมากและที่สำคัญ มีอาหารน่ากินมาก เยอะแยะไปหมดเลย เข้ามากันได้นะ งานเขามีถึงวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดพฤศจิกายนคอมวันลอยกระทงเลย รีบเข้ามานะ
นอกจากของกินแล้วก็มีงานหัตถกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับผ้าเกี่ยวกับเครื่องจักสานส่วนของกินก็ร้านนี้เลยโป๊งเหน่งใครเคยกินโป๊งเหน่งก็มานะเขามีทั้งข้าวต้มมัดแล้วก็โป๊งเหน่งส่วนร้านเนี้ยยำแหนมยำหนังหมูแซ่บมากออกมาก็เป็นบ้าบิ่นเป็นอาลัวสวยๆงามๆทางนั้นเลยแล้วก็จะมีน้ำสมุนไพรแบบตักกินเองเนี่ยอร่อยมากนะขอบอกขนมตะโก้ขนมทำสดๆร้านนี้ก็มีน้ำนมข้าวโพดแล้วก็พุดดิ้งนิ่มๆอร่อยๆตามมาด้วยปลาไข่ทอดกรอบนอกนุ่มในเสริมด้วยชาชีสร้านนี้คนแน่นตรึมเลยนะครับหรือจะกินเครปขนมปังหรือว่าฮอทดอกอะไรแบบนี้ร้านนี้มีส่วนอีกร้านหนึ่งก็คือตาลลอยแก้วน้ำตาลสดสดเนี่ยหอมหวานชื่นใจจริงๆขยับมาก็จะเป็นร้านชาผลไม้ไดฟูกุอันเนี้ยมาใหม่นะตามมาด้วยขนมไทยสวยๆอารัวสวยๆไปก็จะเป็นข้าวหลามจากบางไทรร้านเนี้ยมาประจำต่อด้วยนมถ้วยทำกันสดๆตรงนี้เลยนะ
ขยับ เลย พวก ต่อมาด้วย ตา ลูกตา ตา ขยับ ขยับ
มาจะเป็นหมูปิ้งเนี่ยน้ำจิ้มรสเด็ดมากแล้วก็กระเพาะปลาของเขาแซ่บจริงๆนะร้านนี้ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นมาก็จะเป็นไส้อั่วไส้กรอกย่างร้านเนี้ยมาประจำกาแฟก็มิตรแท้กาแฟไทยเลยนะเขามาชงกันสดๆตรงนี้แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยตามติดมาด้วยลุยสวนผักสดๆอร่อยกรอบๆนะน้ำจิ้มเด็ดๆคือร้านนี้เลยอยากจะกินทอดมันร้อนๆเขาก็ทอดกันตรงนี้แหละเห็นเห็นอยู่ว่าทำสดๆก็ขนมจีนน้ำต่างๆนะมาลองเลือกซื้อเลือกกินกันได้มาด้วยมาล่าคนคอนอันนี้เอามาย่างสดๆให้กินเลยลองดูด้วยข้าวโพดคั่วนะแก้วละยี่สิบบาทเองอยู่ตรงนี้จะเป็นลูกชิ้นหมูเสริมสุกน้ำจิ้มรสเด็ดจริงๆเลยร้านนี้ของเชื่อมก็มีนะไม่ว่าจะเป็นมะตูมเชื่อมพุทราเชื่อมจาวตาลเชื่อมเงี้ยหอมหวานเข้าไส้ดีนะตามด้วยปลาหมึกย่างปลาหมึกบดหอมตลบอบอวนไปหมดต่อด้วยไอติมตัดกรุงศรีอยู่สุดท้ายก็เป็นไอติมตักเหมือนกันแต่ว่าเป็นไอติมตักออกมาเป็นลูกๆนะเลือกท็อปปิ้งได้ตามอัธยาศัยแล้วก็อยู่แถวๆโซนอาหารโต๊ะกินอาหารแบบนี้แหละวิวหลักล้านเลยนะละออฟาร์ม
ขยับ ขยับ ไต หรือ แล้ว ติด ต่อ หรือ ที่